มูล่าพี่น้องครับเพิ่นกำลังตรวจท้องอยู่ เขาโค้งๆงามๆนี่ล่ะ มูล่ามูล่า เอา
ท้อง3 เดือนครับผม
ท้อง3 เดือนแล้วบ่
ครับผมพริกแดงครับ
ท้องพริกแดงไปเนาะท้อง 3 เดือน
ครับผม
แม่เป็นงัวลูกกระทบนี่ลูกผสมเนาะ
ครับผม
ลูกผสมมาแล้วครับผมสูงเมตร40บวกๆเนาะ
145บวกครับผม
145บวกๆเด้อ
ครับผม
เครื่องดำบ่
เครื่องดำครับ ประกันทองประกันตำนี้ครับ
กันทุกอย่างเลยที่ท้องพริกแดง
ครับผม
ติดโบดขา
มีคลิปตรวจครับ
มีคลิปตรวจเนาะ
ครับผม
วัวทองท้องไว้เท่าไดก็4เท่าไดก็
เปิดไป37,000ครับ
37,000เนาะ
ครับผม ราคาต่อรองได้ครับ
โอ้บ่แพงพี่น้องครับพริกแดงเด้อยาวๆลึกๆเอา
ครับผม
โอเคโอเคอยู่ผ่านอยู่ดอกขอทาอยู่
ครับผมมีสองตัวนี่ครับ ตัวหนึ่งครับ
ตัวนี้ก็ท้องบ่
ตัวนี้ก็ท้องครับ
ท้องตัวใดไว้ตัวนี้
ไอ้ปุ้ยปุ้ยปุ้ยผสมตัวไหนไว้ก่อน
ปีศาจแดง
ปีศาจแดงครับ
ใบหลอนมีแต่ยังบนเหล็ก
ใบหลอดบ่ครบ
เอาสูงซ้ำกันเลยเนาะ45บวกๆเนาะ
อันนี้เปิดไป 47,000
สูงซ้ำกัน 47,000ตัวนี้ 37,000ทุกตัวนี่ผสมมีใบตรวจทุกอย่าง
37,000ครับผมต่อรองได้ครับ ตรวจครับ ประกันตรวจมีคลิปตรวจประกันทองประกันตำหนิวัด
โอเคโอเคโอเคพี่น้องที่ว่าเบิ่งหางัวไปเลี้ยงเด้องัวทองไปเลี้ยงแล้วก็ซื้อไว้บ่ผิดหวัง
ครับผม ครับผม
รับประกันทุกอย่างเนาะ
ประกันทุกอย่างครับผม
การส่งให้งัวล่ะส่งจังได
100 โลครับส่งฟรี100 โลครับผม
100โลส่งฟรีเนาะเอาใส่เลขผมที่นี่เลข
093
093
1983
1983
224ครับ
224
หอยอ๋องกุชุ่มยโสครับผม ครับผม ขอบคุณครับ
เอาพี่น้องเด้อทางเขา ผมบ่ทันเข้าไปข้างในเลยพี่น้องเด้อว่ามันข้างนอกงัวมันหลายก็เลยค่อยๆถ่ายทยอยถ่ายเอามื้อนี้
ครับงัวงามอยู่โซนนอกเลยนะครับ
ส่วนน้อยงัวงามเด้อ
ครับผม
ไปที่นี่มาถ่ายตลาดเลยพี่น้องมาให้ฮอดเด้อพี่น้องผู้ใดอยากมาซื้องัวดำๆสายดำนี่ สายมืดเนาะเฮือนตลาดมืดเนาะพี่น้องไอ้แหลม
ครับครับ
ไอ้แหลมโคตรโกมาจากพุ่นละอุบลพุ่นละพี่น้อง
ของเก่าในตลาดเมื่อ
ตลาดมืดตลาดมืดเด้อ มีผู้เดียวล่ะมาถ่ายผมหูอยู่ <laughs> พื้นเขามาบ่ถึง <laughs> พื้นเขาไปถ่ายงัวงามผมสิถ่ายงัวเนื้อให้พี่น้องเบิ่งเท่าใดนี่อ้ายตัวนี้ซาโลเล่ตัวนี้แองกัดเด้เนาะ
26,500ครับ
ฮะ
26,500
โอ้บ่แพงเด้อพี่น้องเด้อ
265ครับ
นี่
บ่แพงเลยแต่กี่ขาย30,000กว่าดิรุ่น
ครับ งัวเนื้อเนาะตีเป็นเนื้อไปตัวนี้
พี่น้องสนใจก็มาหาฟ้าแหลมอยู่ท้ายตลาด
ถ่ายตลาดเด้อย่างให้มันฮอดตัวแรกเปิดไปเอา เปิดเป็นตีเป็นเนื้อไปเด้อขนาดนี้
อามา10ยังอยู่3ตัวนี่แหละ
ใส่อีกล่ะ
นี่ดิ
อุ้ย
ขายไปส่งเขาแน่เร็ว
โอ้บักไงแม่นบ่นี่บักไงบ่แม่น
บักไงขายไปส่งรถเขาจะขึ้น
ตัวนี้ของไผตัวนี้ของพ่อเพิ่นบ่
อันนั้นของไทยบ้านเพิ่น
ไทบ้านเพิ่น
ผมสายดำนี่ของผมเขาบอกเลยนี่
ตัวนี้ก็เล่ สายดำ ตลาดมืดนะพี่น้องอู้แต่ก่อนเรามาเป็น10 10พุ่นตัว
นี่ตัวเรา22นี่
22,000บ่
นั่น
เอา
ข้อตรงๆมาตรฐานมาตรฐานเล่ก็แม่เลิกเล่หน่อยนั่น
ตัว เล่หน่อยเท่าไรเล่หน่อย
บางนั้น21บางนั้น21 20,000
ประมาณนี้พี่น้องง่วเนื้อที่พี่น้องให้ผมทายง่วบอกว่าง่วเนื้อเด้อตัวนี้ผู้ใดมีก็มาขายเพราะว่าประมาณนี้แหละ20,000 20,000โผล่มาหน่อยนึงเด้อพี่น้องอยู่ในเกณฑ์นี่แหละ
เพราะว่าฟ้าแหลมนี่ไม่ทั้งเล่ทั้งกัดเลย
ครับแต่มื้อนี้เขาขายหมดแล้วเหลืออยู่3ตัวเมื่อกี้เด้อ
สายขาวมีเบิด
สายดำสายขาวมีโอ้นี่คือสีเมอยนอนๆคือสีเมอยยื่นนานหลาย
เขาเจ้ามาตะบ้านมั่งเลยเมื่อย
โอ้
แต่สนใจมากโลด
เดี๋ยวมื้อนี้
เขาเบิ่งแล้วก็ได้ก็แจ้เพิ่นเด้อ
เอออะไรเอามาที่ละใส่มาโทรศัพท์เลข
089ครับ
ครับ
718
718
เลข63ตัว1 5ตัว1ครับ
ครับ
ถ้ามาบ่ท่านตลาดก็นำไปบ้านนะครับอุบลสว่างวีระวงศ์
หลายตัวอยู่บ่
ครับหลายตัวครับหลายตัวยังอยู่บ้านอีกเป็นข้อสายดำ
สายดำบ่ตลาดมืดอยู่ด้านหลังตัวนี้ก็เอาที่นี่สิไล่ตั้งแต่ท้ายตลาดขึ้นไปทางหน้าตลาดกลับบ้านเลยประเทศนี้ครับผมพี่น้องมาท้ายตลาดเด้อย่างให้มันฮอดๆกันแน่บ่แม่นว่าฮอดทั้งหน้าก็ย่างหนีสินะมันเขามาฮอดท้ายตลาดนำแน่
ได้ทั่วไป
ท้ายทั่วไปนำ
ไปเอาไปสืบไปก่อน
ไปงัวโค้งเท่าไหร่ล่ะพอโค้งเท่าไหร่นี่มันเป็นงัวโค้งไงเนาะที่เป็นเนื้อเลยเนาะมันอ้วนๆแล้วมันตุ้ยเนาะนี่ก็ประมาณ300กิโลได้ไหนเนาะถึงบ่300กิโลพี่น้องไปหาเอาเองเด้อว่ามันสิตกโลเท่าไหร่นะ20,000เท่าไหร่ก็พอ
20,000อยากว่าอยากได้ห้อง26,000
26,000เนาะ26,500
26,500
ตัวนี้เอา
ได้ครับ
อันนี้ก็เป็นงัวเนื้อไปที่เป็นงัวเนื้อไปเนาะที่เอามาจากตัวพอมานี่
สามตัว
ขายหมดละ
แม่นครับขายตรงนี้มีตัวนี้ละ
โอ้เอาให้มานำกันมื้อนี้มันบ่ฮ้อนอยู่นานอยู่ดอกพี่น้องครับมื้อนี้มีเลขโทรศัพท์บ่พอ
098
098
139
139
139 1312
1312ที่เป็นเหนือไป20,000กว่าบาทครับขอบคุณหลายคุณพ่อครับย่างไม้หอดไทยตลาดเด้อพี่น้องเด้อต้นไหนมันขายอะไรกันแม่นั่นแม่สีแดงๆเนี่ยอันนี้ล่อขึ้นรถหูอยู่ล่อขึ้นรถซ้ายมือซ้ายดำอยู่ท้ายตลาดเพราะว่าบนหัวตลาดนี่ผมจะทายเฉพาะงัวงามเลยครับยางท้ายตลาดเลยครับตลาดมื้อนี้มันดีอย่างหนึ่งคือมันบ่ฮ้อนแดดมันบ่ฮ้อนแดดครับผมคือนี่ก็ดำเนื้อสายดำคือนี่สายดำนี่ก็เนื้อไปครับสายเนื้อตัวนี้ไปผู้นั้นก็สายดำเลยครับพี่น้องเนื้อสองคนนั้นสายดำ ตัวไหนน่ะดำๆตัวไหนครับนี่ โอ้โหราคานี่เนาะ อันนี้ก็ ประมาณบ่เกินหมื่นบ่เกินหมื่นบ่เกิน12,000พี่น้องบ่เกิน15,000เอ้า สูงสุดบ่เกิน15,000หรอก เป็นงัวเนื้อครับ นี่ก็ประมาณ300กว่าโลนี่ก็บ่เกิน20,000กว่า ไปย่างครับมา เดินเข้ามาไกลๆ เนื้อบ่อ้ายเป็นเนื้อตีเป็นเนื้อบ่
งัวมันเนื้อก็ได้เลี้ยงก็ได้
งัวเลี้ยงเนาะ รายไปไหน
งัวตัวนี้ราคา23,000
อุ้ยราคานี่มาตรฐานเลยเนาะซ้ำๆกันเลยย่างตั้งแต่หัวตลาดอยู่ในเกณฑ์นี่แหละอันเกินนี่ก็เขาก็บ่ซื้อเด้
แม่น
เอาตีเป็นเนื้อตู้เป็นงัวเลี้ยงก็ได้เด้อพี่น้อง
ทับบักพริกแดง
ที่นี่ถ้าแม่นงัวมันท้องเขาตีเป็นเนื้อมันเนาะเฮ้ย
แม่น
มันจังไดยังบ่เข้าใจ
แต่เฮาทำมาก็เพื่อขายเลี้ยงแต่ว่าหมู่เลี้ยงก็บ่ซื้อ
บ่ซื้ออีกล่ะ
เฮาทับไปอย่างดีพริกแดง
ทับไปยังทับเลยได้พอตัวนี้บอกจังขาวนี่มีใบมีหลอด จักเดือนไหนจักเดือนล่ะ
งัวได้3 เดือนแล้ว
ท้องนี่เนาะ
ลูก
นมออกอะไรเนี่ยหรือแยกลูกไป
บ่อันลูกแยกออกไปแล้วตัวที่มันออกมาบาดนี้แม่มันบ่ให้กินนมแล้ว
โอ้ โอ
มัน้ม่านนั่น
ลูกขายลูกไปล่ะ
ก็เลยขายออกมันบ่ให้กินนมแล้ว
สรุปคือตัวนี้เอาเท่าไหร่20,000เท่าไหร่ก่อน
23,000
โอ้ คุณนะพี่น้องเด้อ
ว่าอยากขายออก
บอกกับแฟนนี่ล่ะ
อย่ามีคนอยากได้ไปเลี้ยง
เพื่ อได้เอาไปเลี้ยงกันเนาะแต่ทับเรียบร้อยเนาะ
โอ้ยมึงเนี่ยทับไปเรียบร้อยแล้วราคาทับกับ1,200คน
โอ้น้ำหลอดนี่บ่
งัวหลอดดิทับหลอดไว้
เอาเลขมาที่ไหนเลขโทรศัพท์เพื่อได้ขายกัน
098
098
139
139
3098
3098ตัวนี้ผสมเลยเด้อพี่น้องเด้อ
ผสมพานแล้วพร้อม
เรียบร้อยพอหางัวเลี้ยงก็พอครับ
ท้องก็ได้ครับที่ว่าตรวจ
งัวแยกลูกไปครับ เอามาตัวเดียว
แม่นครับ
ขายไปที่
แยกลูกว่าก็ตรวจท้องได้เลยผ่านแล้วตัวนี้
ก็ปอดกันไปมันขายอะไรไปเลยนะ
มันเป็นสีมันก็
เอาเดี๋ยวเด็กขายแล้วกันพี่
ครับครับ
โอ้นี่ก็งัวโค้งเนาะตัวนี้ก็ตัวแม่ได้นี่เพิ่นขายอะไรไปนะตัวนี้
มันขาย9,500พอหมื่น
ฮะ
9,500ซื่อ
คู่นี่บ่
แม่ก็ลูกมันขาย
ใช่เราจะฟ้องคนนี้ใส่โอ้รอ
เพิ่นล่อขึ้นรถ
9,500แม่กับลูกลูกกับแม่โอ้ย
<laughs>
<laughs> สิว่าจังไดเนาะ
จังสิว่า
สิว่าแนวนี้ เพราะว่ารถออกบ่ได้เด้
ยังว่า
รถออกบ่ได้เพราะว่ามันต้องรอเฮ็ดบัตรเฮ็ดหยังก่อน เบิ่งสิเบิ่งงัวเมียไทยอยู่ไสนี่อุ้ย ย่างพาตลาดไปขอบคุณหลายเด้อให้มานำกันมาหั่น ท้ายตลาดต่อรองกันอยู่ครับ ฟัง ตัวนั้นอ้วนอยู่ครับ เพิ่นห้องหลายปานใดเนี่ย บังเพิ่นห้องหลายปานใดนะ
ตัวนี้ว่า25
25,000บ่ใหญ่นี่บ่ ตีเป็นเนื้อที่เนาะตัวนี้เนาะ
แม่น
โอ้ย ตัวพุ่นก็คือซ้ำบ่เกินทำกันละมั้ง
ตัวนั้น 23 บ่
23,000 อยู่ในเขตนี่แหละพี่น้องครับ งัว ให้พี่น้องทางบ้านเบิ่งนำกันนะ เดี๋ยวสิว่าไปหาซื้อ ชาวบ้านเห็นว่า โอ้ย งัวมันเนาะ มันจังบ่ได้แพง ของแพงมาขายตลาด แต่ของแพงมาขายตลาดขายบ่ได้เด้ 25,000 ตัวนี้
นั่นลุกอะไร
เออ เอา 500 เอา 700 พอ กูขอ พอ ผมถูก กูรู้แล้วมึงฮุบเอา กูขอ เอาแค่ 200 พอ กินข้าว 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 เออ อย่าให้บาป
ไปไว้ บ่รู้เพิ่นก็ซื้อดอก
เป็นงัวเนื้อไปครับ
บ่รู้เพิ่นก็ซื้อให้เขาล่ะไป
เออ นั่น 200 นะ
เงิน 200
ให้ไปเท่าไหร่
เงิน 200
เขาจะเอา 46,000 ให้ 45,800
คู่นี้บ่
เออ เงิน 200
โอ้ย ปล่อย ปล่อย ปล่อย
เออ
เงิน 100 200 หาอันนี้ห่างกันอายคน
โอ้
เฮ้ย บ่ต้องว่า ไม่ต้องลด เอา 6,200 6,100 เฮ้ย มานี่นี่ 46,100
ได้หลายเกินนั่น
กูว่าจะเลิก กูว่าจะเลิก มึงได้ขายกูได้
ร้อย
ขอบคุณครับ
ให้มันเกินไปเลย
46,000 บ่ ขอ 100 ค่ากินน้ำกันนะ ไป ปิดการขายตัวนี้ไป ประมาณส่งนี่พี่น้องเด้อ ที่เป็นเนื้อไป
ขายถามบอก 50,000 เด้อ
บอก 50,000
ขายบ่ผิดบอก
55,800 มันซื้อ 6,000
6,000 บ่
6,000 ละ
ได้ 100 นะ
เออ คนฮักกัน คนฮักกัน
ลงหน้าลงหลังคือจังได๋วะ
โอ้ย ผมสิให้ได้เงินร้อยก็ได้ โอ้ย ผู้เที่ยง
เอา ก็ราคานี่แหละ
เราเพิ่มไปเลยแล้วว่าต่อเงินร้อยบ่ได้
ส่วนตลาดนี่ม่วน ตัวใดล่ะพ่อตัวนี้
ใจเนาะ ราคา 6,000
ตัวนี้แพงอยู่บ่ โอ้ย
ตัวนึงก็ 5,000 แพง
สูสีกับขนาดเลยเด้อ ขนาดราคาประมาณ 12,000 ถึง 13,000 14,000 เนี่ยล่ะ บักใหญ่มันขายอะไรไปตอนนั้น บักใหญ่ของไผบ่ตัวนั้น
40,000 กว่า
ตัวนี้ 40,000 กว่านี่เนาะ
เขาให้อยู่ 40,000
ทางบ้านเพิ่นให้ผมถ่ายงัวเนื้อไปให้เบิ่งนำแหน่ ถ่ายแต่งัวงามหลาย คนที่บ้านมันขายบ่ออกกันมาตัวนี้ ผมเลยย่างเข้ามาพุ้น ตลาดเฮียแหลมกำลังสายดำ มันขายงัวดำขายเบิดแล้วว่าซั่น ขายได้อยู่ตัวนี้ เท่าใดล่ะต้นนอนอยู่นี่
ขายได้ก็ได้ 20,000 กว่าครับ
20,000 กว่าบ่ ตีเป็นเนื้อไป
บ่ครับ เนื้อก็ได้ เลี้ยงก็ได้แล้ว
เป็นงัวเลี้ยงมันท้องบ่
อาจจะ
อาจจะบ่ ครับ บ่คือ
บ่ทันได้ตรวจเนาะ
บ่ท้อง
บ่ทันได้ตรวจครับ
เอาลุกขึ้นเบิ่ง ลุกขึ้นเบิ่ง เพื่อได้ขายนำกันนะ เอาพี่น้องเด้อ สิปิดคลิปให้เลยเฮ้ยนี่ ลุกขึ้นเบิ่งลูกไป ออกช่องผมนี่รายได้ขายได้ เสื้อผมนี่มันนำซื้อฮอดบ้านพุ่นเด้
มันบ่อยากลุก มันบ่อยากออกคลิปเด้
บ่อยากออกคลิปเด้ ตัวนี้เป็นงัวไทยใหญ่เนาะ ไทยใหญ่บ่
ลูกกระทบครับ
ลูกกระทบบ่ น้ำล่างก็มีเด้อพี่น้องอ่างล่างเลยแต่ว่าเพิ่นผสมไว้แล้วแต่ว่าจะติดบ่ติดพิจารณาเองครับตัวนี้
ผ่านรอบแล้วบ่
ผ่านรอบแล้วบ่
ผ่านรอบสองสามรอบแล้วครับ
โอ้แสดงว่าทอง เครื่องหดบ่
มีน้ำข้ามออกแล้วนะ
เครื่องหดบ่
หลังนะครับสนใจ FC เบิ่งอยู่
FC เบิ่งเด้อ
มีน้ำ
เครื่องอมหน่อยหนึงเด้อพี่น้อง
ยังติดอยู่ครับนี่
งัวไปเลี้ยงครับผมไปเลี้ยงก็ได้
เลี้ยงครับนิสัยดีครับ
ใส่ดีเด้อ แต่นี่เพิ่นสี
ว่าสีขาวเนาะ
เออบ่เป็นหยัง เลี้ยงออกมาทะลุ
ทุกถอนรับประกันครับ
รับประกันทุกอย่างสูงเมตร40บวกบวก
เพื่อนแล้วเนาะ
ครับ
ออกดำก็ได้นะ
ของดำก็ได้เนาะ บ่แน่แล้วแต่แม่นพอมันแดงก็จะออก
ครับ
ออกไปทางพอติ
สมัยนี้ผสมพอขาวนะครับที่สมแดงไว้เบิด
ครับ เท่าไหร่ราคา2 2เท่าไหร่
ครับออกลูกแดงจุด
ห้องไว้เท่าไหร่ไอ้
ห้อง28,500ครับ
โอ้ยพี่น้องมาหาไปเลี้ยงนี่เด้อพี่น้องทางบ้าน ที่ว่าให้ถามมาง้อทองง้อหยังง้อเลี้ยงน่ะนี่แหละครับราคาเท่านี้ล่ะ มันใหญ่เนาะหนาลึกเนาะ หนาลึกสนใจได้เลยครับผม เอาที่เราเรียกมาติดโทรศัพท์ จำให้ได้เด้ บางเทื่อเขามาเปิดเบิ่งคลิปที่หลังเขาไล่โทรตามเด้
เลยโทรตาม
เอาอีหลีอีหลีขันขายในใบตลาดเขาก็ไล่โทรตามมาเอาไว้ที่นี่เอาพี่น้องมาซื้อเอาเด้อ28,000นะบ่แพง ท้ายตลาดนี่เป็นตลาดงัวเนื้องัวเลี้ยงแล้วก็งัวทองนะพี่น้องมาหาเอา
แต่ห้อง
เนาะ
อยู่ที่ห้องนี่แหละแต่ว่างัวน่ะเพิ่นสมโตมากครับมันบ่มีใบให้นะ
โอ้โคมตัวในบ้าน
ครับสมโตในบ้านสมบามันงามนั่นล่ะเพิ่นว่าสมขาวดอกสมงัวแดงครับแดงจนดำพุ่นน่ะ
แดงบ่ งัวแดง เบอร์เรียกมาเรียกมา จะลงให้ ผมมีทั้งช่อง Facebook และ YouTube พุ่นตัว
ครับพี่
โทรศัพท์อ้ายมีตัวใดเบอร์หยัง
หาเบอร์ครับ
จดบัลลังก์จดไว้ในโทรศัพท์เด้อจดไว้ข้างหลังโทรศัพท์มันจะได้เห็นกันนะ
ข่อยบ่ค่อยได้ถือโทรศัพท์นะเพราะ
โอ้บ่เป็นหยังครับผม
เรียกโทรศัพท์มันหลายเครื่อง
ตัวนี้ก็40,000กว่าดอกเป็นขายเลยนะตัวนี้40,000กว่าบักใหญ่เลยบ่ถึง40,000มั้งตัวนี้ เท่าไหร่ เอารอแป๊บนึงพี่น้องครับใจเย็น เดี๋ยวสิออกจากตลาดงัวแล้วสิไปตลาดควายต่อกลับบ้านเลยเดี๋ยวนี้ เขาไปเบิ่งโชคดี YouTube Thailand เด้อหัวหน้าเอ้ย เดี๋ยวได้เดี๋ยวสิลงให้สิลงทั้งโชคทั้ง Facebook YouTube พุ่นล่ะ เอาพี่น้องงัวเด้องัวทองตัวนี้
สงสัยสีทองอยู่ครับ
สงสัยสีทองเลยแหละเนาะ
ครับ นี่เอาเบอร์นี่ก็ได้ครับโทรหาเบอร์นี่ก็ได้ครับ
กดเบิ่ง
087
087
929
929
6127
6127โทรหาเบิร์นเมื่อกี้เด้อพี่น้องเด้อ28,000โอ้ย แต่ก่อนบ่แม่นราคานี่เด้30,000หลอดพุ่น30,000โพเนาะแต่ก่อนนั่น
ครับ30,000โพ
แต่ก่อนน่ะเดี๋ยวนี้28,000เอา พี่น้องครับ สำหรับ โซน โซนง้อนี่ผมพ่อกันเด้อพี่น้องมื้อนี้สิไปโซนควายต่อเลยกลับบ้านเลยบัดนี้ เอา ผมลงคลิปไปแล้วเมื่อกี้ลั่น YouTube ไปแล้ว30นาทีกว่า มาได้เช้ามื้อนี้ เอาพี่น้องมาหารถของดีอยู่ท้ายตลาดนี่ล่ะถือๆบ่แพง บ่แม่นว่าสิไปจออยู่ทางหน้าเนี่ยทางหน้านั่น
เออ
แย่กันไปแย่กันมาโง่เหยียบตีนนี่เกือบขาดเพิ่นเหยียบข้าวผมเลย
โอ้ย
โอ้ทางหน้าน่ะโง่เนื้อเต็มอยู่พุ่นทางหน้าพุ่น เอา ไป
เหนือเลย
พี่น้องที่ถามหางัวเนื้อเด้อย่างมาฮอดท้ายตลาดเด้ ครับหลายแห้งพี่น้องตั้งแต่หมื่นต้นๆไปจนฮอดเกือบ30,000พุ่นละพี่น้องหลายแห้ง ผมสิบ่ทายพี่น้องเบิ่งเด้อมันหลายอีหลีครับพี่น้องแต่มื้อนี้เขาก็ขายได้กันนะ ยิ่งที่สายมาแห้งแต่ขายได้ครับผม มื้อนี้อากาศมันดีคือมันบ่ฮ้อนค่อยฮ้อนแดดปานใด ไปเดี๋ยวจะไปเบิ่งตลาดควายบัดเทื่อนี้